สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำอาหารไต้หวัน นั่นก็คือฟ่านถ๋วน ฟ่านแปลว่าข้าว ถวนแปลว่าม้วน ข้าวม้วนค่ะ สไตล์เจมังสวิรัติ เริ่มแรกก็แช่ข้าวก่อนนะคะ เราก็จะใช้ข้าวเหนียวค่ะ ถ้าอยากได้เม็ดข้าวสวย ก็ใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู เราจะใช้ข้าวเหนียวอยู่ที่ห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็เพื่อให้เวลาที่เราเคี้ยวจะมีความกรุบกรับหนุบหนับ แล้วก็สีที่สวยงาม ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำ แช่ทิ้งไว้ค้างคืนแบบที่เราแช่ข้าวเหนียวนึ่งแบบนั้นแหละค่ะ แช่เห็ดหอมค่ะ ใช้เห็ดหอมแห้งอยู่ที่ หกถึงเจ็ด ดอก เติมน้ำแช่ไว้ให้นิ่มค่ะ แช่โปรตีนเกษตรต่อค่ะ ใช้เป็นแบบแผ่นแบบนี้ เราก็จะใช้ทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม เติมน้ำให้ท่วม โปรตีนเกษตรก็จะลอยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวพอเขาอิ่มน้ำเขาก็จะจมลงค่ะ หรือไม่งั้นก็หาจานหนักๆมาทับไว้ได้ เราใช้หัวหอมแดงด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแขกค่ะ ในคนที่ทานเจทานไม่ได้นะคะ ไม่ต้องใช้ ส่วนคนทานมังสวิรัติทานได้ ก็หั่นค่ะ ซอย แล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็ก เราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งหัว อันนี้น้ำหนักก็ได้ค่ะ หนึ่งร้อยกรัมพอดี เราก็จะเพิ่มความกรุบกรอบให้กับข้าวม้วน โดยที่จะใช้โปรตีนเกษตรแบบนี้แช่น้ำให้นิ่มค่ะ แล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆ ชิ้นบางประมาณนี้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นโปรตีนเกษตรแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องแช่น้ำค่ะ เราเอามาทอดให้เหลืองกรอบ เหลืองไวนะคะ ถ้าไฟแรงระวังจะเกรียมเกิน อันนี้ก็เป็นแบบแผ่นค่ะ ทอดให้เกรียมเหลืองเหมือนกันเลย แล้วเราก็จะเอาผงเขย่าวิงแซบเจ โรยลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ก็จะใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ อันนี้แบบแช่น้ำมาค่ะ พอทอดแล้วก็กรอบใช้ได้เลย เห็ดหอมนิ่มแล้วค่ะ ล้างน้ำออกสักสองสามรอบค่ะ เสร็จแล้วก็บีบน้ำออกให้แห้ง โปรตีนเกษตรก็เหมือนกันค่ะ บีบแล้วก็ขยำให้กลิ่นถั่วในเนื้อละลายออกมา แล้วก็ล้างสักสองสามครั้งค่ะ ก็บีบให้แห้งเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาหั่นค่ะ ให้เป็นแผ่นบางๆ จะได้ซึมน้ำซอสได้ทั่วถึง ให้บางประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะนวดนวดขยำขยำซะหน่อยค่ะ เพื่อให้ชิ้นเขานุ่มลง ไม่เป็นทรงแผ่นมากเกินไปอะค่ะ เห็ดหอมก็เหมือนกันค่ะ เอามาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆเหมือนกันเลย เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมานึ่งข้าวกันก่อนค่ะ จะนึ่งในหวดหรือใส่ที่นึ่งแบบไหนก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะนึ่งด้วยหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ เขาก็จะมีชั้นนึ่งมาให้ด้วย เราก็จะลองชั้นนึ่งด้วยผ้าขาวบางค่ะ ต้องชุบผ้าขาวบางให้เปียกก่อน แล้วก็บิดพอหมาด เอามาลองชั้นนึ่งไว้ค่ะ ข้าวที่เราแช่ไว้ก็เอามาล้างน้ำทิ้งสักสองรอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ชั้นนึ่งไว้ จิ้มข้าวลงไปให้เป็นรูค่ะ เพื่อให้น้ำขึ้นมาได้มากๆ ข้าวจะได้สุกได้ง่ายๆ ข้าวที่จะสุกได้ยากก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ ต้องนึ่งให้สุกจริงๆค่ะ ให้นุ่มเลยนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นเม็ดแข็งๆ จะใช้เวลาในการนึ่ง สี่สิบ นาทีค่ะ ระหว่างรอข้าวสุก เราก็มาผัดไส้กันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็เอาหอมแดงลงผัดก่อน ผัดให้หอมแดงสุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตจากที่เริ่มใสนะคะ แล้วเราก็เอาเห็ดหอมค่ะ เอาเห็ดหอมลงผัดต่อ ผัดด้วยกันค่ะ ให้หอมเลยนะคะ เอาโปรตีนเกษตรลงค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันก่อน เข้ากันแล้วเราก็ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำตาลทราย โชยุค่ะ โชยุอันนี้อ่านฉลากข้างขวดแล้วนะคะ ไม่มีส่วนผสมต้องห้ามสำหรับคนทานเจกับคนทานมังสวิรัติ ซอสเห็ดหอมเจ ผงปรุงรสเจค่ะ เติมน้ำเปล่าค่ะ สองถ้วยตวง แล้วก็เติมซอสปรุงรสเจนะคะ อันนี้ใส่ลงไปแล้วค่ะ แต่ว่าจังหวะที่เราใส่ เป็นจังหวะที่กล้องหยุดทำงานพอดี อย่าลืมใส่ลงไปด้วยนะคะ ซอสปรุงรสเจ เราก็จะผัดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปจนน้ำงวด แต่ไม่ต้องให้งวดมากนะคะ ไม่ต้องให้แห้งมากค่ะ ให้เป็นแบบเวลาที่เราผัด เวลาที่เราคน แล้วก็ไม่มีน้ำซอสไหลนองก้นกระทะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ให้เป็นแบบนี้ค่ะ ให้ส่วนผสมฉ่ำๆอยู่ ข้าวนึ่งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะพรมน้ำลงไปอีกค่ะ เพื่อให้ข้าวนุ่มขึ้น ก็อย่างที่บอกนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะนุ่มยากมาก เราก็ต้องนึ่งให้นุ่มจริงๆค่ะ ไม่งั้นก็จะเป็นไตแข็ง พรมน้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนข้าว พลิกข้างบนลงข้างล่างค่ะ เอาข้างล่างขึ้นข้างบน เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานึ่งต่อค่ะ นึ่งต่ออีก ยี่สิบ นาทีนะคะ เตรียมผักที่จะใส่ในข้าวม้วน จะใช้เป็นผักสลัด ผักสลัดอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบทาน ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอามาหั่น ใบใหญ่เกินนะคะ เราก็จะหั่นครึ่งก่อน แล้วก็หั่นขวางให้กว้างประมาณครึ่งนิ้ว ใส่แครอทด้วย ใช้ที่ขูดมะละกอขูดให้เป็นเส้น เสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ ข้าวสุกนิ่มดีแล้ว สุดท้ายเราก็เอาน้ำมันงาเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป โรยลงไปให้ทั่วเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ คนอีกทีค่ะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ปิดฝาอบไว้ให้ข้าวร้อน หรือแบบที่เขาขายเขาก็จะนึ่งไฟอ่อนๆไว้ตลอดค่ะ ข้าวจะได้นุ่มๆ ถึงเวลาประกอบร่างแล้วนะคะ เราก็จะใช้แผ่นพลาสติกนี่ค่ะ ช่วยในการม้วนข้าว ใช้ถุงร้อนใบใหญ่ค่ะ ตัดก้นถุงกับด้านข้างออก ส่วนประกอบก็จะมีค่ะ ไส้ แล้วก็ผักสลัดแครอท โปรตีนกรอบ แล้วก็อันนี้มายองเนสเจนะคะ แบ่งเอามาใส่ถุงไว้จะได้บีบได้ง่าย ถ้าทำขายก็ใส่ขวดบีบค่ะ แล้วก็อันนี้แผ่นสาหร่ายที่เอาไว้ห่อข้าวนะคะ ตัดแบ่งครึ่งไว้ค่ะ สูตรนี้ทำได้ แปดถึงสิบ ก้อนนะคะ แล้วแต่ใส่มากน้อย ตักข้าวขึ้นมาค่ะ หนึ่งทัพพี แล้วก็วางลงบนแผ่นพลาสติก กดให้แบนให้กลมค่ะ ใส่ผักสลัด ใส่แครอท ใส่ไส้ค่ะ แล้วก็โปรตีนกรอบ ตามด้วยมายองเนสเจค่ะ เสร็จแล้วก็ห่อนะคะ เวลาห่อจับขอบข้าวด้านบนกับด้านล่างให้ชนกันค่ะ จับตะล่อมให้ติดกัน แล้วก็ตะล่อมด้านข้างซ้ายขวาเข้ามา จับตะล่อมให้เป็นก้อนค่ะ อย่าออกแรงมากนะคะ จะทำให้ก้อนเละได้ ค่อยๆบีบ ค่อยๆตะล่อมเข้าหากันค่ะ ตะล่อมให้เป็นก้อนกลม พอเป็นก้อนกลมแล้วเราก็กางพลาสติกออก กางแผ่นพลาสติกออกแล้วก็จะตะล่อมได้ง่ายขึ้น ตะล่อมต่อค่ะ ให้ก้อนข้าวติดกัน ตอนที่ตะล่อมถ้าจะมีทะลักบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะห่อข้าวด้วยแผ่นสาหร่ายอีกชั้นหนึ่ง เอาก้อนข้าววางบนแผ่นสาหร่ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็ม้วน ในระหว่างที่ม้วน เราก็ต้องคอยตะล่อมเก็บก้อนข้าวให้อยู่ในแผ่นสาหร่ายให้หมดนะคะ ม้วนไปตะล่อมไปค่ะ ห่อให้แน่นๆเลย ตะล่อมเก็บก้อนข้าวให้อยู่ในแผ่นสาหร่ายให้หมด ก็จะได้ก้อนข้าวยาวเท่ากับแผ่นสาหร่ายแบบนี้พอดีเลยค่ะ แล้วเราก็จะห่อด้วยกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะคะ ถ้ามีกระดาษห่อแฮมเบอร์เกอร์แบบนั้นก็จะห่อได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้กระดาษห่อข้าวมันไก่แบบนี้ก็ได้ เอาม้วนข้าวค่ะ วางตรงมุมกระดาษ เอาถุงมือออกก่อนค่ะ จะได้ไม่เลอะ แล้วก็ม้วนค่ะ จัดให้ก้อนข้าวกระชับกับกระดาษ พับเก็บกระดาษด้านซ้ายด้านขวาให้เรียบร้อย จัดห่อให้เป็นแท่งกลมๆให้แน่นๆ เสร็จแล้วก็ติดสกอตเทป ถ้าเราทำขายเราก็ติดสติกเกอร์น่ารักน่ารักค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะเอามายองเนสราดลงบนข้าวก่อนก็ได้ ใส่พอประมาณค่ะ เพราะว่าถ้าใส่มากไปก็จะทำให้ข้าวแฉะ จะปั้นยาก นี่ค่ะ จับแผ่นพลาสติกให้ปลายข้าวด้านบนกับด้านล่างชนกันก่อน แล้วตะล่อมด้านซ้ายด้านขวาเข้ามา จับให้เป็นก้อน พอเป็นก้อนแล้วเราก็กางแผ่นพลาสติกออกค่ะ ตะล่อมข้าวต่อค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้แผ่นพลาสติก จะทำได้ง่ายกว่า ตะล่อมให้เป็นทรงแบบเบามือนะคะ เวลาเอามาม้วนกับแผ่นสาหร่าย ก็ม้วนไปจัดไปค่ะ ให้ก้อนข้าวอยู่ในแผ่นสาหร่ายให้หมด จัดให้ก้อนแน่นๆค่ะ เวลาทานจะได้ไม่ย้วยไหล เวลาจะทานก็หั่นครึ่งค่ะ นี่ค่ะ ไส้แบบแน่นๆจุกๆเลย ใช้มือดันก้อนข้าวขึ้นมาค่ะ จะได้ทานง่ายๆ เสร็จแล้วก็ชิมเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ รสกลมกล่อม หอมมัน ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะมีความกรุบกรับหนุบหนับ ได้ความกรอบจากผักสลัดแล้วก็โปรตีนเกษตรทอดกรอบ มีรสเปรี้ยวหวาน มันจากมายองเนส เข้ากันมากค่ะ ทำแล้วก็ทานเลยค่ะ ตอนอุ่นๆร้อนๆจะอร่อยมากเลย ลองทำทานนะคะ ทานง่ายค่ะ พกพาสะดวกด้วย เป็นอาหารเช้าหรืออาหารกลางวันได้ ก้อนหนึ่งนี่อิ่มได้นานเลยค่ะ เพราะข้าวหนึ่งทัพพีเท่ากับที่เขาตักขาย เจ็ดถึงแปด บาทเลย แต่เวลาที่เราทานก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีข้าวเยอะเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปข้าวม้วน ฟ่านถ๋วน สไตล์เจมังสวิรัติก็คงจะพอแค่นี้ แล้วก็พบกับคุณนายเข้าครัวในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ